นี่ก็ยังอยู่ที่ลำพูราจังหวัดตรังนะครับ ขนมป้าพิณนะฮะ ที่เห็นข้างหน้านี่ไม่ใช่กะหรี่ปั๊บนะครับ แต่ว่าที่ตรังนี่ก็จะเรียกว่า ขนมจีบนะครับ ขนมทรงนี้เป็นขนมจีบนะครับ แล้วก็เป็นขนมอบ นะฮะ
ไปดูครัวเลยค่ะ
ปักหมุดหยุดเวลา
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขั้นตอนการทำและการผลิต ขนมจีบเมืองตรังที่ไม่เหมือนกับที่อื่น ผมมาเห็นครั้งแรกก็งงเหมือนกันครับ แม่ค้าบอกว่าขนมจีบกล่องหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ พอมาดูอ้าวเป็นขนมที่มีลักษณะคล้ายๆกับ อ่า เขาเรียกอะไรครับ เหมือนกับกะหรี่ปั๊บ นะฮะ มีไส้สังขยามั่งอะไรมั่ง เข้ามาก็ได้กลิ่นหอมจากเตาอบนะฮะ โอ้โห นี่มีเตาอบอยู่เป็นสิบเตา อ๋อ นี่กำลังทำเลยครับ ไส้อะไรครับเนี่ย
สังขยาค่ะ
ไส้สังขยา
สังขยาเป็นสังขยาไข่เป็ดล้วนนะคะ
อืม ทำไมเรียกขนมจีบครับ
ทำไมเรียกขนมจีบเดี๋ยวให้น้องเขาจีบให้ดู เมื่อก่อนคือยังต้องใช้มือจีบอะค่ะ
อือฮึ
ก็เลยเรียกขนมจีบ ให้น้องเขาจีบให้ดู
อ๋อนี่ยังไม่จีบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังครับ
แต่ว่าจีบได้นะคนเนี้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
จีบได้
จานปลาอยู่ไหนเนี่ย
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
น้องเตรียมลูกหมีเลยอะ
วิธีจีบ
จู่ก็มึนหัว
สงสารเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ
อืมใช้นิ้วผมแม่โป้งนะครับจีบ
เออ
อืม โอ้
สวยค่ะ
หนูเหรอคะ
นี่เอาแล้วเว้ย
มุกเด็ดเนี่ย
ชอบผู้หญิงพี่ชอบผู้หญิง ผู้หญิงแซว
เนี่ยแหละค่ะ เมื่อก่อนเราต้องจีบแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่จีบแล้วค่ะ จีบไม่ทันแล้ว
มีเครื่องเหรอคะ
เรามีใช้ตัวลูกกลิ้งอะค่ะ กลิ้งแทนทำเป็นลายคล้ายๆจีบ
ฝีมือมาก
อืม
เร็วนะจ๊ะ
เร็วมาก
ฝีมือฝีมือ
อ๋ออันนี้แบบปัจจุบันนะคะเวลาจีบมือสวยกว่า
ปึ๊บ
อืม
จบ
หน้าตาเหมือนกันไหมคะหน้าตาเหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ฝีมือจะสวยกว่า
ฝีมือสวยกว่าอยู่แล้ว
เออคนละอารมณ์เลยอะ
แต่ตัวแบบนี้
อ๋อ นี้ที่อยู่ในเตาใช่ครับ กำลังอบอยู่นะครับ อบนานเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตั้งแต่แรกเลยก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ
ครับอืม อบประมาณ สี่สิบห้า นาที
ก็ไม่กด
มันไม่ยอมกดตอนแรก
ก็มันยังไม่ได้อะโฟกัสมันยังไม่ได้
ชัดไหมเนี่ยพี่
ครับการจีบด้วยมือ
จริงเหรอ
เอาไม่เป็นไรหรอกมีแฟนเป็นช่างภาพอยู่
เกี่ยวไหม
ปรับให้ใหม่
ปรับโฟกัสให้ใหม่ในวิดีโอปรับได้เหรอ
วิดีโอวิดีโอในงานดูมันสั่น
ได้หมด
สั่นยิกยิกยิกอย่างนี้เลย
ใช้แขนเป็นขาตั้งๆเหมือนเดิม
เอาแขนขาตั้งกั้งเหมือนเดิมเมา
จูนเขาหน่อยดิดูจูนหน่อยดิ
ไม่ไม่จีบแล้ว
ที่เห็นหน้าเหลืองๆเนี่ยเราใช้ไข่ไก่
อืมหอม
ค่ะ
หอมกลิ่นไข่เลย หอมมากครับ
ไม่ไผ่ป่ะ
ออกจากเตาเนี่ย
ไม้ต่างๆ
ถ่ายแล้วมันไม่สวย
นี่ก็บรรยากาศในร้านนะครับ
ค้างใดๆเลย
ตั้งแต่ไข่
ตั้งแต่ไข่เป็ดเลยเพราะว่าเราคัดมาอย่างดีค่ะ
เอางี้ดีกว่าเริ่มตั้งแต่เริ่มทำขนมดีกว่าว่าเริ่มทำขนมนี้ได้ยังไงคะเดี๋ยวนะคะ
คือคือตอนไม่ถูกป้าพิณบอกคือป้าพิณทำมาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบปีแล้วค่ะ
โอเคถ้าถอยหลังไปที่สิบแปดปีครับจุดเริ่มต้นยังไงทำไมคิดถึงมาทำขนมอันนี้
ค่ะ ก็
เดี๋ยวถาม
ในยุคในยุคฟองสบู่แตกต้องบอกอย่างนั้น
อ่าส้ม
ของประเพณ
คือยุคฟองสบู่แตกตอนนั้นป้าพิณยังยังยังไม่ได้ทำขนมจีบค่ะแต่ว่ามีคือตอนนั้นคือเศรษฐกิจมันแย่ค่ะก็เลย คิดว่าจะทำอะไรดี ก็เลยคิดกับลูกชายของป้าพิณคือคุณณัฐวัฒน์ตันสุริเสถียรนะคะซึ่งตอนนี้เป็นดูแลแทน ป้าพิณแล้วค่ะก็คิดว่าเออจะทำอะไร แบบขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมา แรกเริ่มก็คือคุณยายส้มคุณพิทักษ์เป็นคนสอนป้าพิณนะคะทำก็ทำทานกันในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออมัน อร่อยดีอะไรเงี้ยก็เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าก็ลองทำขายสิก็เลยลองทำขายดูค่ะ
แล้วป้าส้มมาเอาสูตรนี้มาจากไหนอะคะ
คุณยายส้มใช่ไหมคะสูตรนี้มาจากปีนังประเทศมาเลเซีย
ทำไมเรียกขนมจีบนะคือที่อื่นเนี่ยพอพูดว่าขนมจีบจะนึกถึงขนมจีบติ่มซำใช่ไหม
ใช่
อ่า
ที่ที่ไปดู
ทีนี้เนี่ย
คะ
ถามคำถามแรกคือไอ้ขนมจีบเนี่ย ปกติที่ตรังเขาเรียกอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มีอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นขนมพื้นถิ่นเลยอะ
เป็นขนมพื้นถิ่น
ใช่ค่ะ
อืมแล้วของที่เนี่ยต่างจากที่ขนมพื้นถิ่นยังไง
คือของเราจะต่างกันเลยว่าของเราอะค่ะไส้จะทำมาจากไข่เป็ดล้วนๆไส้จะเยอะที่พี่สังเกตอะค่ะ
อืม
ของเราจะเน้นที่ว่าไส้เยอะค่ะ แล้วก็สูตรของเราก็คือจะไม่หวานมาก
แล้วขนมจีบแบบคนกรุงเทพเรียกไง
ติ่มซำ
ก็เรียกว่าอะไร
ขนมอันนั้นก็ขนมจีบแต่เป็นขนมจีบติ่มซำ
แต่ก็เรียกขนมจีบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วต่อเนื่องมาทำขนมอื่นได้ยังไงคะ
ก็แตกลายออกมาค่ะ มาทำเป็นอ่าเต้าซ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็มันมีสูตรอยู่แล้วค่ะ คือป้าพิณก็คิดไปเรื่อยว่าเออทำให้แปลก คือคนอื่นเขาก็ทำแต่ไส้สังขยากันเราก็เลยแบบว่าคิดคิดว่าเออน่าจะมีตัวอื่นมาช่วยเสริมให้เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะ ก็เลยทำเป็นไส้ถั่วแดงถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยออกมาค่ะ
แล้วคือถ้าเกิดพูดถึงขนมจีบป้าพิณ ต้องมีจุดเด่นอะไรคะถึงต่างจากคนอื่นเขาจุดขาย
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ
ไข่เป็ด
ไส้
ไส้เยอะไม่หวานมาก
ไส้เยอะหวานน้อย
หวานน้อยค่ะ
คนทำสวย
แล้วก็แล้วก็ไส้ของเราก็คือเนี่ยค่ะ ไข่เป็ดก็ต้องเป็นเป็ดไล่ทุ่ง เพราะว่าเราอ่ะใช้ไข่เป็ดที่มาจากธรรมชาติค่ะทานทานอาหารที่แบบว่าไม่ใช่ทานอาหารที่เป็นสารเคมีอะค่ะเราไม่มีสารตกค้างอะไรเลย
ครับ
อืมทั้งนั้นทั้งติ่มเอ่อทั้งเต้าซ้อด้วยใช่ไหมคะที่จะเป็นไส้เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มาร้านป้าพิณนี่เขาจะรู้เลยว่าโอ้ยไส้คือเรื่องไส้ต้องมาก่อนไส้จะเยอะไส้จะทะลักแตกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม